เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานการเจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการกองทุนเลี้ยงชีพสภากาชาดไทย ร่วมกับบริษัทจัดการกองทุนทิปโก้จำกัด จัดโครงการประชาสัมพันธ์เรื่อง Master Fund ทางเลือกนโยบายการลงทุน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการลงทุนของสภากาชาดไทย โดยมีนายจำนงแสงมหาชัย ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายบุคลากร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ สำนักงานการเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย ซึ่งปัจจุบันกฎหมายได้เปิดให้หนึ่งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามารถจัดให้มีหลายนโยบายการลงทุน Master Fund ได้ ทั้งนี้เนื่องจากเห็นว่าสมาชิกแต่ละคนมีความหลากหลาย ทั้งในด้านเพศ วัย และความสามารถในการรับความเสี่ยงแตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้ คณะกรรมการกองทุนเลี้ยงชีพสภากาชาดไทย ได้มีมติเห็นชอบให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสภากาชาดไทย สามารถมีนโยบายการลงทุนที่มากกว่าหนึ่งนโยบายการลงทุน Master Fund หนึ่งกองทุนหลายนโยบาย เพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุน ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว